สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับผมเนสเพชรยนต์นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็พอดีที่ไม่ได้ลงคลิปมาวันสองวันนะครับมันเป็นช่วงสิ้นเดือนนะครับ ก็เร่งรีบการทำงานนะกระบวนการจัดไฟแนนซ์หลาย ๆ คันนะครับ ที่ ลูกค้าสนใจออกรถกับผมและบริษัทเพชรยนต์นะครับ ก็เลยยุ่งๆนิดนึงนะครับ ไม่ มีไม่มีเวลา Update ให้ชมนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับมีรถหลายคันเลยนะครับ ที่เข้ามาประจำการที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ทั้งรถกระบะรถเก๋งนะครับ แล้วก็พวก Fortuner พี พี วี อะไรทั้งหลายแหล่นะครับ ตอนนี้เข้ามาประจำการพร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้านะครับ ได้เลือกได้ชมกันถึงบ้านนะครับ ใครว่างๆก็ไม่ได้ทำงานหรือว่านั่งเฉยๆ หรือว่าแบบสนใจออกรถเปิดดูนะครับ ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ กับผมเนสเพชรยนต์เลยนะครับ วันนี้จะมา Update นะครับ รถกระบะหน้าหล่อนะครับ ยอดนิยมยอดขายอันดับหนึ่งของเมืองไทยแล้วกันนะครับ ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือของผมนะครับ ที่ผมแพนไปตอนแรกนะครับ ก็จะเป็น Toyota Revo นะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะว่าสุดจริง ๆ นะครับ สวยทุกคันนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับ ในตัว Toyota Revo นะครับ ปีตั้งแต่ สิบหก ถึงปี ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์มีทุกรุ่นนะครับ ทั้งแคปและ สี่ ประตูนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมนะครับ ทั้ง สี่ คันนะ ห้า คันที่จอดอยู่ตรงนี้นะ สวยๆ หล่อๆ ทุกคันเลยนะครับ คันแรกนะครับ นี่เป็น Toyota Revo นะครับ เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้นะ ต้องบอกเลยนะครับว่าเลขไมล์นะครับ ตกใจแน่นอน หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับ กับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ย้ำราคาอีกครั้งนะครับ หกห้าเก้า นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ คันนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว Middle นะครับ เป็นตัวกลางของโฉมปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับ เป็น Revo Prerunner Smart Cab เกียร์แมนนวลนะครับ หกห้าเก้า นะครับ หล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ไฟหน้าก็เป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ชุดกระจังหน้าเป็นสีดำ แล้วก็เป็นสีเทาสวยๆเลย ตัดกันอย่างสวยงามนะครับ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวบริษัทเพชรยนต์เปลี่ยนให้นะ ตรงนี้ลูกค้าสบายใจได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ นี่นะครับ ชุด กระจังหน้าของเขานะ เป็นสีเทานะครับ เมทัลลิก แล้วก็สีดำด้านนะครับ สวยๆเลยพร้อมโลโก้ Revo Evolution นะครับ Revo Revolution นะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะครับ Prerunner นะครับ เป็น Smart Cab นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ล้อแม็กตรงรุ่นเลยนะครับ ต้องบอกว่ารถคันนี้ใหม่มาก รถเข้ามาถึงนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ เราแค่ล้างปรับสภาพทำสปานะครับ ขัดสีฉวีวรรณนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องอย่างท่านที่ผู้ชมเห็นเลยนะครับ โอ้ยลิ้นรัว อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับ นี่สวยๆเลยข้างหน้าก็เป็นแม็กตรงรุ่นเลยนะครับหกรูร้อยเป็นแม็กสีเทานะครับ สีเดียวกับตัวกระจังหน้านะเป็นสีเทากันนะครับ หรือเทาเมทัลลิกนะครับ ตัวแม็กไม่มีเบียดนะครับสะอาดสะอาดสวยๆนะครับ พร้อมยางโยโกฮาม่านะครับคันนี้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ เลยติดรถมาเลยจากป้ายแดงนะครับ ชุดช่วงล่างเดิมๆนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทสีเดียวกันทั้งคันนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้พับไฟฟ้านะครับสำหรับตัว Revo Smart Cab นะครับ โลโก้ Highlander เอ้ยโลโก้ Hilux อยู่ครบนะครับ คันนี้มีกันสาดมาให้เรียบร้อยนะครับ มีกันสาดมาให้แล้วนะ ติดจากศูนย์ป้ายแดงมาเลยนะครับ ฟิล์มติดมารอบคันนะครับ เบอร์ด้านข้างก็จะ แปดสิบนะค่อนข้างมืดเลยนะครับ กระจกก็เป็นกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับ เหมือนที่ผมบอกแล้วก็มีกันรอยมาให้นะครับ ตัวนี้มือเปิดเป็นโครเมียมตรงนี้มีกันรอย เพราะว่าเราเวลาเอามือสอดนะครับกับบันไดด้านข้างเป็นสีดำด้านนะครับ สวยๆเลยไม่มีแตกหักนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวยกสูงที่หล่อหล่อเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวโฉมปี สองพันยี่สิบ นะครับ ราคา หกห้าเก้า นะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นดัมเบรกนะครับ แล้วก็แม็กเป็นลายเดียวกับด้านหน้าเลยนะครับ ยางโยโกเหมือนกันปี ยี่สิบ นะครับ ปีเดียวกันนะครับ ส่องเข้าไปนะจะเห็นได้ว่าจะมีท่อนะ เป็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วคัสซีนะครับ ขนาดถ่ายแบบนี้ยังเห็นเลขคัสซีเลยนะครับ รถใหม่ๆ ไม่มีสนิมเลยนะครับ ตัวท่อนะ ท่อพงท่อพัก ไม่มีจอดแช่นะครับ มองเห็นไหมครับ ตรงนู้นอ่ะ เป็นสีเดิมหมดเลยนะครับ รถไม่มีแบบท่อขึ้นสนิม รถไม่มีจอดแช่น้ำแน่นอนนะครับ ตัวรถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะ ผมบอกก่อนเลยรถบริษัทเพชรยนต์นะครับ ลูกค้าซื้อรถกับเรานะสบายใจได้นะครับ ถ้าไปตรวจเจอรถไม่ดีไม่มีคุณภาพบริษัทยินดีซื้อคืนแถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับ บริษัทเราเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ ไม่มีเรื่องพวกนี้แน่นอนนะครับ เราขายรถคัดเกรดทุกคันนะครับ นี่เลยนะครับ สวยๆนะครับ ชุดกันชนด้านหลังสแตนเลสตัดดำเงานะครับ โลโก้ Hilux Revo ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ไฟท้ายตรงนี้เป็น All New Minor Change นะครับ จะติดเป็นดวงเต็มนี่เลยนะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนเลขสามนะครับ จะเป็นจะเป็นไฟในที่อยู่ในประจำการในตัวรถปีใหม่ๆ ปีใหม่ๆของทุกรุ่นนะครับ ของทุกรุ่นเลย ไฟจะเป็นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น แอล อี ดี อะไรสักอย่างเนี่ยผมนึกไม่ออกนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นเม็ดๆอ่ะ มันจะเป็นแบบเต็มเส้นเลยนะครับ ผมเรียกไม่ถูกนะครับ ขออภัยด้วยนะ ก็เดี๋ยวให้ดูสภาพโดยรวมของคันนี้นะครับ ราคา หกห้าเก้า นะครับ หกห้าเก้า นะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ มือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ แม็กไลเนอร์ก็เป็นของศูนย์โตโยต้าเองเลยนะครับ ด้านหลังมีไล่ฝ้านะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลนะครับสำหรับ Revo สองจุดสี่ Mid นะครับ เป็นตัวกลางของปี ยี่สิบ นะครับ สวยมากตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นตัว Entry ไฟมันจะเป็นไฟ multi ธรรมดา พอเป็นตัว Middle เนี่ย ไฟมันจะเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ สวยๆ ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างเลยนะครับ หรือว่าอยู่ใกล้ก็เข้ามาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ อยู่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่คันนี้ก็ผมเคยถ่ายคลิปแยกไว้แล้วนะครับ คันนี้ หกแปดเก้า นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ จี เกียร์ manual นะครับ หกแปดเก้า คันนี้เป็น สี่ ประตู Prerunner นะครับ ยกสูง รถปี สองพันสิบแปด หรือ สิบเก้า เนี่ยนะครับ ผมจำไม่ผิดนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ก็เป็นตัวที่หายากเช่นกันนะครับ เพราะว่าเป็นตัว สองจุดสี่ จี เกียร์ manual นะครับ เป็น สองจุดสี่ จี หน้าก็หล่อๆ โปรเจคเตอร์ daytime ตัดหมอกมีให้ครบนะครับ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะครับ สี่ ประตูนะครับผม Prerunner ยกสูงนะครับ คันนี้ หกแปดเก้า นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็น Revo สี่ ประตู Prerunner นะครับ ส่วนคันนี้นะครับก็เป็นตัว Toyota Revo ปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับ ตัวนี้เป็น Z Edition นะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับ หลุดจองมา สอง รอบแล้วนะครับ ตัวนี้ยังอยู่นะครับ ที่หลุดจองเพราะว่าบางทีลูกค้าเลือกรถไปแล้วจัดไฟแนนซ์แล้วเกิดเครดิตเกิดติดปัญหานิดนึงนะครับ ก็เลยเสียโอกาสไป ตอนนี้ใครที่รออยู่นะครับ สี่ ประตูตัวเตี้ยนะครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้เลยนะครับ Revo Z Edition นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ เจ นะครับ เป็นเกียร์ออโต้สวยๆเลยนะครับ สีเทาดำนะครับ กระจังหน้าเป็นหน้าหล่อนะครับ ไฟตัดหมอกมีให้ครบนะครับ มันเป็นหน้าเดียวกันนะครับ เพราะว่ารถน่าจะเป็นปี สิบเก้า เหมือนกันนะครับ เป็นหน้าเดียวกัน คันนี้เป็นตัว J นะครับ คันนี้เป็นตัว G นะครับ มันจะมีความแตกต่างก็คือตรงที่ไฟนะครับ แต่กระจังหน้าลิ้นหน้าอะไรเหมือนกันหมดนะครับ คันขวามือเป็นเกียร์ออโต้นะครับ สีเทาดำราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เลขไมล์ หกหมื่น กิโลนะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยจริงๆ ผมแนะนำคันนี้เลยนะ เพราะว่าใครอยากหารถสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ ที่เป็นสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้แล้วกัน คันนี้เป็นรถรู้สึกจะเป็นรถผู้ใหญ่บ้าน อยู่จังหวัดระยองเนี่ยแหละครับ เขาเอามา turn กับตัว Legender ไปนะครับ เขาซื้อมาแล้วน่าจะไม่ตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ไมล์วิ่งไป หกหมื่น กิโลเองนะครับ เป็นรถปี สิบเก้า ราคา ห้าหมื่น เอ้ย ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ ขายถูกมากๆ เป็นรถ จริงๆ คันนี้เป็น เป็นรถบ้านลูกค้าเอามา turn นั่นแหละครับ เป็นรถของผู้ใหญ่บ้านนะครับ เอามา turn เป็น Legender ไปตอนนั้นนะครับ ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ สวยๆเลย คันนี้เป็นสี่ประตูติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับ เป็นสีเทาดำด้วยนะ ผมบอกเลยว่าสีเนี่ยก็หายากนะครับ สีนะ และยิ่งเป็นตัว Z Edition อีกนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ตัวนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ทะเบียนก็ เจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เลยนะครับ เดี๋ยวบริษัทเปลี่ยนกรุงเทพให้นะครับ ตรงนี้ลูกค้าไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นสีเทาดำนะครับ ปี สิบเก้า รถแบบเนียนกริปอะครับ ไมล์ หกหมื่น นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ส่วนคันนี้นะครับ เป็น Toyota Revo ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ทะเบียน หนึ่งหกเก้าหก นะครับ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เป็นปี สิบหก เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เออ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กิโลนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นหกพัน กิโล ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คันนี้เป็นตัว Smart Cab Prerunner นะครับ มี Carry Boy นะครับ สวยๆเลย สีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นรถกระบะอเนกประสงค์พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการขับขี่นะครับ ตัวนี้นะ เป็น ต้องบอกยังไงดีผมขยายภาพแป๊บนึง ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เป็น สองจุดสี่ อี เกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ สวยๆเลย เป็นรถกระบะอเนกประสงค์พร้อมใช้งานนะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มจัดๆนะครับ สี่เจ็ดเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะครับ ด้านหลังเราก็ยังมีรถอีกหลายคันนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหล่อนะครับ ปี สิบแปด สิบเก้า สี่ประตูมีแคลรี่บอยนะครับ สวยๆ สนใจคันไหนก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คันนี้ทะเบียน หกสองแปดสาม นะครับ บางทีมันมีอีกหลายคันนะ แต่ผมถ่ายไม่ทันนะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคา หกสี่เก้า นะครับ Toyota Revo Prerunner สี่ประตูนะครับ ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะครับ รถปี สิบแปด หกสี่เก้า นะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นตัวปี สิบแปด เป็นหน้าหล่อแล้วนะครับ คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้เช่นกันนะครับ คันนี้ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สวยๆเลย เป็นสี่ประตูนะครับ ไมล์แสนห้านะครับ ไมล์แท้ๆนะครับ ไมล์แสนห้า หน้าจออัปเกรดเป็น Pioneer ให้แล้วนะครับ ตัวนี้นะ ใครหาอยู่นะครับ รถกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ อี นะครับ สีขาวก็คันนี้เลยนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับ หกสี่เก้า นะครับ ผมคันนี้ยังไงก็ต้องฝากไว้ด้วยสำหรับสีขาวคันนี้นะครับ ราคา หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หรือจะเป็น Toyota Revo Rocco นะครับ ตอนนี้มีสองคัน แต่รู้สึกว่าจะติดจองไปคันหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าทะเบียนไหนนะครับ นี่นะครับ เป็น Revo Rocco นะครับ สองจุดสี่ เอ้ย สองจุดแปด จี นะครับ แต่ว่าเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะครับ ตัวนี้เป็นสี่ประตูเกียร์ออโต้มีแคลรี่บอยนะครับ เป็น Revo หน้าหล่อๆนะครับ รถสวยๆนะครับ รถปี สิบแปด นะครับ ใครสนใจนะ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หกสี่ศูนย์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดหก นะครับ เพราะว่าช่วงนี้รถกระบะเรามาเยอะมากเลยนะ ทั้งแคปและสี่ประตูเลยนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับ กับบริษัทเพชรยนต์ของเรานะครับ มีรถสวยๆท่านเลือกมากมายเลยนะครับ คันสุดท้ายนะครับ คันนี้ผมเคยถ่ายแยกไว้แล้วนะ เป็นตัวยกสูงสวยๆนะครับ ยังรอเจ้าของอยู่นะ นี่โอ้โหกระจังหน้าสงสัยแต่งมาจากศูนย์แน่เลยเนี่ย ตัว Revo Sport คันเมื่อสักครู่ก็เป็น Revo Revolution นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นตัว E Plus นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ กระจังหน้าชุดโครเมียมอะไรมีให้ครบหมดนะครับ คันนี้ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์จัดเต็มแน่นอนนะครับ Revo หน้าหล่อ จริงๆโฉมเนี้ยมาไม่นานนะ คันนี้ปี สิบเก้า เลขมาอยู่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเองนะครับ เป็นตัวยกสูงที่เป็นตัว Prerunner Cab โฟร์ นะครับ Highlander เอ่อ Prerunner สี่ประตูนะครับ ขออภัยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เจ้าของเดิมตกแต่งมาได้หล่อดุดันนะครับ และลงตัวมากนะครับ ล้อมงล้อแม็กเป็น ที อี อะไรมีให้ครบหมดนะครับ ชุดกันชนแนบสนิทเลยนะครับ ดอกยางลึกๆยางใหม่ๆนะครับ ดูจากได้ภาพเลยนะครับ เป็นสี่ประตูตัวสูงนะครับ เกียร์ออโต้ติดฟิล์มรอบคันเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นรถที่น่าใช้นะครับ ขับได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยนะครับ ตัวนี้นะ สองจุดสี่ E Plus นะครับ ทะเบียนสระบุรีนะครับ มีปลายท่อไดมาให้ด้วยนะครับ รถของเรานะ เจ้าของอ่ะเขาจะตกแต่งมาแต่ด้านนอกนะ เต็มที่ก็แค่ล้อแม็กท่อแค่นั้นนะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับ body ตัวถังไม่มีเจาะไม่มีทำสีนะครับ แล้วก็ไม่มีการตกแต่งห้องห้องเครื่องแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่ารถบริษัทเราเน้นขายคุณภาพนะครับ แล้วก็เน้นขายรถเดิมจริง ๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเอารถที่ตกแต่งเครื่องยนต์มาขายให้ลูกค้าลูกค้าจะไม่ประทับใจแน่นอนนะครับ ใช้ไปมีปัญหาแน่นอนนะครับ ยังไงก็ต้องฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับ รถกระบะมือสองนะครับ สวยๆ หรือจะเป็นรถเก๋งรถครอบครัวก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์นะครับ ก็เอารถสวยๆ ทั้ง ห้า หก คัน เจ็ด คันมาถ่ายให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมชอบคันไหนก็แคปหน้าจอ add ไลน์ตามลิงก์ด้านล่างมาได้เลยนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 หก นะครับสำหรับวันนี้ผมเนสเพชรยนต์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ